เวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี นายภัครธรณ์เทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายมานะโลหะวณิช ประธานกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร และนักธุรกิจผู้ประกอบการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ผู้ประกอบการโรงแรมรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องกับธุรกิจภาคการท่องเที่ยว ร่วมกันประชุมศึกษาดูงานเกี่ยวกับสภาพปัญหาและแนวทางในการช่วยเหลือผู้บริโภค ผู้ประกอบการในเมืองพัทยา ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นายมานะโลหะวณิชกล่าวว่า สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการโรงแรมพัทยา รวมทั้งการท่องเที่ยวในเมืองพัทยาอย่างมาก เนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเมืองพัทยา ส่งผลให้ผู้ประกอบการโรงแรมรวมทั้งการท่องเที่ยว แหล่งบันเทิงต่างๆ ต้องหยุดชะงักนานนับปีนายมานะโลหะวณิชประธานกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค สภาผู้แทนราษฎร และคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค สภาผู้แทนราษฎร จึงได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของผู้ประกอบการดังกล่าว จึงได้เดินทางมาประชุมที่จังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางแก้ไขหรือเยียวยา ทั้งนี้ในส่วนของนักธุรกิจและผู้ประกอบการเมืองพัทยา ได้นำเสนอข้อมูลปัญหา และแนวทางที่อยากให้ทางภาครัฐช่วยแก้ไขว่า ในส่วนของภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนับเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว ปัจจุบันยังไม่ดีขึ้น เนื่องจากการท่องเที่ยวต้องอาศัยชาวต่างชาติ รัฐบาลควรออกมาตรการช่วยเหลือไทยเที่ยวไทย โดยอนุญาตให้จัดงานอีเวนต์และงานต่างๆเพิ่มขึ้น อีกทั้งรัฐบาลควรมีนโยบายช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวที่กู้เงินธนาคาร ขอผ่อนปรนการชำระหนี้ โดยพักชำระต้นและดอกเบี้ยจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และนโยบายที่ธนาคารออกมาช่วยเหลือใหม่ อยากให้อนุมัติอย่างเร่งด่วนจะได้ทันการ ในส่วนของเงินสมทบประกันสังคม ส่วนของนายจ้างจากร้อยละห้าเหลือร้อยละสาม ลูกจ้างจากร้อยละห้าเหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ปรับลดถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายจ้างเหลือร้อยละหนึ่งและลูกจ้างเหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในส่วนของค่าไฟฟ้าขอให้ลดอัตราพิเศษให้กับธุรกิจท่องเที่ยวที่ขึ้นทะเบียน และประการสุดท้าย ขอให้ภาครัฐออกคำสั่งให้หน่วยงานราชการ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษา และส่วนหน่วยงานอื่นๆที่มีงบประมาณ ใช้งบประมาณในเรื่องการประชุมสัมมนาศึกษาดูงานไปยังภาคเอกชนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ทางคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค สภาผู้แทนราษฎร จะได้สรุปสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชลบุรี หลังจากนั้นจะหาหนทางเยียวยา รวมทั้งการช่วยเหลือจากภาครัฐที่เกี่ยวข้องต่อไป เพื่อให้เมืองพัทยากลับมาฟื้นฟูทางด้านการท่องเที่ยวเหมือนเดิม ซึ่งจะเกิดผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศต่อไป
Audio Jungle.